เอ็นดูเต้าลิศสายมูค่ะ กลายเป็นเทรนด์ใหม่ไปอีกแล้วนะคะ อัปเดตข่าวสารของสาวๆแบ็คพิงค์กันต่อค่ะ เห็นเป็นข่าวนะออกเรื่องเล่าเช้านี้วันนี้อีกด้วย เนื่องจากปกติค่ะน้องลิซ่านะไม่ว่าจะทำอะไรค่ะ ก็เรียกว่าเป็นผู้นำเทรนด์ตลอดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามาคราวนี้ค่ะ ชาวเน็ตถึงกับอึ้งนะ เมื่อเห็นน้องลิซ่าค่ะ ใช้สายคล้องโทรศัพท์เป็นลูกประคำเม็ดเป้งอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ งานนี้ก็เลยโดนแซวใหญ่เลยนะคะ ว่าเอ๊ะจะใช่ลูกประคำจริง ๆ หรือเปล่าทำไมอะไรนะทำไมมันถึงได้ใหญ่เบอร์นี้นะคะ งานนี้ค่ะก็เลยเป็นข่าวออกข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ยืนยันแล้วนะคะว่าไม่ใช่ลูกประคำค่ะ แต่ว่าเป็นสายคล้องโทรศัพท์จริงๆ เต้าลิศนะเต้าลิศแฟชั่นใหม่นำเทรนด์นะต้องมาแล้วใช่ไหมคะโอ้แต่ว่ามันก็ใหญ่จริงๆนั่นแหละค่ะ ว่างๆเนี่ยเอามานับเล่นกันแก้เบื่อได้เลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็แซวเล่นค่ะ จริงๆก็เป็นประโยชน์อยู่นะคะ เพราะว่าเอาไว้สะพายข้างได้นั่นเอง สะดวกดีค่ะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนค่ะ ก็ไปได้สบายนะ รับรองว่าโทรศัพท์ไม่หายอย่างแน่นอน เหมาะกับสายท่องเที่ยวนะคะ จริงๆก็เห็นว่าเขาฮิตเนี่ยกันในหมู่คนฮ่องกงมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ สงสัยว่าเต้าลิศค่ะ จะได้ตอนที่ไปตะเวนทัวร์คอนเสิร์ตคราวก่อนด้วยหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นได้นะคะคุณผู้ชม ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มีคลิปงานการแสดงการกุศลที่ฝรั่งเศสของแบ็คพิงค์แบบชัดๆออกมาแล้วค่ะ สาวๆสวยตาแตกมากๆเลยนะ แล้วก็มีภาพค่ะที่ถ่ายคู่กันกับท่านประธานาธิบดีฝรั่งเศสและภริยาออกมาแบบชัดๆให้กับเราได้เห็นอีกด้วย นับเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ เรียกว่ามีผู้ใหญ่ค่ะเอ็นดู และนี่ค่ะจะต้องกลายเป็นภาพในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนนะคะ ก็คือภาพที่ท่านประธานาธิบดีค่ะ มาเป็นตากล้องให้กับสาวๆแบ็คพิงค์ของเรานั่นเอง ท่านน่ารักนะแล้วก็เป็นกันเองนะคะ กับพวกเธอมากๆค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าฝรั่งเศสค่ะก็รักแบ็คพิงค์มากด้วยเช่นเดียวกันค่ะแอดก็อัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า